วันนี้นะครับเป็นวันสิ้นปีพอดีเลยนะครับ ผมนะครับกับน้องผิงอัน แห่งช่อง YinFinFood วันนี้พ่อจะพาน้องผิงอัน ไปปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะลูก เขาบอกว่าการปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยมันได้บุญเยอะมากเลย วันนี้วันสิ้นปีเดี๋ยวพ่อจะพาผิงอันมาปิดทองกันนะ นะลูกเนาะ ตามพ่อมาเลยลูก ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสามขาสันติสุขนะครับ วัดนี้อยู่ที่ตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมจะพาปิดทองฝังลูกนิมิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน งานเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมจนถึง 5 มกราคมเลยนะครับ ตามเข้ามาเลยนะครับ ผีเป็นไงบ้างลูกร้อนไหมมาพ่อพาเข้าวัดลูก นี่จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ ตามมาเลยลูก นี่เดี๋ยวเราผ่านเดินซุ้มก่อนลูก เห็นไหม สวยงามไหมดูสิ สวยไหมลูกพิงดูดิ เห็นไหม
แล้วก็เดินชน
ใช่ ไม่เดินชนนะเนี่ยสวยไหม นี่ยังมีสองฝั่งนะลูก
สาธุสาธุนะคะเพื่อจะหมายความทางด้านโน้นเราก็เลยเงียบไว้อ่ะทางนี้เราพร้อมแล้วนะคะยกผ้าไตรขึ้นอธิษฐานจิตไปพร้อมกันนะคะ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ว่าตามนะคะสาธุ สาธุ สาธุ อันผ้าไตรจีวร ดอกไม้ธูปเทียนทอง ปัจจัย ของข้าพเจ้านี้ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ประดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แพ้บ่วงมาร ขอให้พบศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตการเบื้องหน้านี้เถิดสาธุ สาธุ สาธุ เชิญเลยค่ะลุกขึ้นไปตีฆ้องคนละ3 ครั้งด้านหน้า แล้วก็ยกปัจจัยไม้สวรรค์นะคะถ้ามีอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะก่อนเข้าในอุโบสถนะคะอย่าลืมถอดรองเท้าด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับยอดผ้าป่าที่มาเมื่อกี้นะคะ ยอดผ้าป่าที่มาเมื่อกี้ของคุณนิรุต วงวิพัฒน์พร้อมครอบครัวนะคะสายลังสิตนะคะ ยอดผ้าป่าของคุณนิรุตนะคะ ของคุณพ่อเสริมแม่เล็กนะคะ วงวิพัฒน์นะคะ ได้ 22,668 บาทสาธุนะคะอันนี้เป็นยอดพระป่าจาก รังสิตนะคะสายรังสิตของคุณนิรุตนะคะ
ถอดรองเท้าก่อนลูก
22,668 บาทนะคะ แล้วก็ยอดพระป่าของครอบครัวคุณวินัยจงกลางนะคะ
มา แล้วไปบูชาตัวลูกบูชาแผ่นทองก่อนเนาะ
พร้อมของหนึ่งใบนะคะ
ไป
คุณวินัยจงกลางพร้อมครอบครัวนะคะ ได้นำผ้าป่ามาพร้อมกับของ
ด้านนี้จะเป็นทำบุญ ตามวันเกิดนะครับ
มาถวายนะคะวัดสามขาสันติสุข
ส่วนด้านนี้จะเป็น ตักบาตร 108นี่นะครับเดี๋ยวน้องผิงอันจะทำบุญนะครับตักบาตร108ใส่ให้หมดเลยลูก
ยอดเงินนะคะ 6,587 บาท
นั่นล่ะทุกอันเลย
สาธุ
ไปตรงนู้นลูกตรงนู้นเลยนู่นเลยเต็มเลยเห็นไหม
คุณพ่อคุณแม่ที่ ลูกหลานนำผ้าป่ามาสมทบนะคะ
เยอะมากลูก โอ้โห
ในงานใหม่นะคะ
แต่ทุกอันเลยลูกนะทุกบาทเลยลูก บาทละ 1 เหรียญลูก
ทำบุญมาคนละ
ใช่ลูกนั่นละครับเก่งมากลูก
20,000 30,000 นะคะให้ได้คืนกลับไปหลายๆร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆอันไหนไม่ถึงก็ไม่เป็นไรลูกนะใส่เฉพาะที่ถึงลูกไปทางนู้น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 ต่อมีเยอะมีเยอะมีเยอะตามคุณยายไปลูก นี่ใส่ตามคุณยายไปเลยครับ ตักบาตร108นั่นแหละลูก ตามคุณยายไปเลยใช่ลูกน่ารักมากน่ารักมาก ทำตามคุณยายทุกอย่างเลยลูกนะ <laughs> เก่งมากลูก นั่นละนั่นละ น่าลูก ใบไม้ปลิวเข้ามาเลยเหรอ อย่างนั้นนะลูก วันนี้พ่อจะพาเพียงไปทำบุญนะลูกนะ ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวพ่อจะพาพี่แอนไปทำบุญเรามาสะสมบุญกันลูกเราจะได้บุญกันเยอะๆมาใส่ครบใส่ครบใส่ครบเก่งมากลูกต่อไปเราจะมาทางนี้ลูกตามเข้ามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ใส่ตรงนี้นะบูชาพระไตรทางนี้ลูกไม่ใช่ทางนี้นี่นี่ เนี่ยบูชาพระไตรลูก100 บาทเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนลูกเข้าแถวเข้าแถว แล้วก็หยอดเลยลูกนั่นละต่อแถวพี่เขาตรงนั้นลูก หยอดเลยครับลูก แล้วก็รับพระไตรจากคุณลุงขอบคุณค่ะป่า
คุณแม่แม่เนี่ยมาเสิร์ฟคุณเรา
แล้วไปเขียนแผ่นทองตรงนี้ได้ไหมครับ
บริการทันที
อ๋อครับผม
คือมีผ้าไตรนะคะผ้าไตร
เป็นอะไรล่ะ
มีผ้าอยู่แขนสวยเอา
ชื่อของเรา
ชื่อวันเดือนปีเกิด
ออกนะคะกลับบ้านนะคะ
อ๋อเอาคนในครอบครัวด้วยใช่ไหมครับ
สวยเอาออกอย่าไปหย่อนห้อง
เป็นชื่อของตัวเอง
อ๋อเดี๋ยวผมถามหน่อยเวลาเรามา
นะคะ
ฝังทองลูกฝังลูกนิมิตเนี่ยเราต้องเดินก่อน3 รอบแล้วค่อย
อย่าลืมเขียนชื่อในแผ่น
แปะทองใช่ไหมครับ
ครับได้
ทองนะคะเขียนชื่อในแผ่นทอง
ค่อยแปะ วนสามรอบคือบูชาพระไตรนะครับอันนี้เรามา
ปฏิทินเอากลับบ้าน ของ
เรามาติด
เอากลับบ้านนะคะอันนั้นเป็นของผ่านทางพุทธาภิเษก
ทองในเม็ด ติดไปจนครบ
อ๋อครับ
มา
นะครับ
ผม
นี่มันจะเป็นทองนี่ครับ
ถูกออกถ้า
แผ่นทองอยู่นี่นะครับแผ่นทอง
ครับ
มี
เปลว
ส่วนพ่อกับผ้า
ครับ
ครับแต่ตัวนี้นี่เขียนชื่อที่อยู่เขียนชื่อ
ไตรนะคะ อันนั้นเป็นของทางวัดเอาให้
วันเดือนปีเกิด
นะคะผ่านทางพุทธาภิเษกมาแล้วเมื่อนี้นะคะ
อ๋อครับผมต้องแปะลูกแรกในอุโบสถก่อนใช่ไหมครับ
ครับแปะเลยมีกี่ลูกเรามีทองกี่แผ่นนี่แปะให้หมดโอเค
มีไหมบัตรสองไม้ถ้ามีปัจจัยก็
ครับขอบคุณมากครับครับผม
ลูก
ใส่
นะ
ละแผ่นก็ได้
นะคะ
ลูกละหนึ่งแผ่น
ด้านหน้ามีโบมีโบทอง
นี่แหละมันมีกี่แผ่น
อ๋อได้
หยอด
นี่แปะ
ครับผม
ตู้
ครับ
ครับครับครับ
สำหรับบูชาพระคุณพ่อพระคุณ
มาผิง
น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบศาสนาพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้านี้เทินสาธุสาธุสาธุเชิญเลยค่ะ
หลังจากที่เรา
อย่าลืมบูชาพระไปแล้วมาเป็นเจ้าภาพโฉนดที่ดินคนละ20
พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ผิงอันลูก เดินขึ้นข้างบนเลยลูก
ตารางวา
ไม่เราต้องถอดรองเท้าเดินลูก
ที่ดินที่นี่นะคะให้บูชาตารางวาละ1
เดี๋ยวเนี่ยมาตามสีเขียว
บาทเองคุณแม่คะ
เดินเลย
โฉนดที่ดินตารางวาละ 1 บาท 20 ตารางวา 20 บาท
เดินเลยลูกเดินตามพี่เข้าไป เราจะเดินรอบอุโบสถทั้งหมด3 รอบลูก
ซื้อโฉนดที่ดินถวายวัดนะคะคนละ20
ไปเลย
บาทคนละ 100 บาทคนละ1,000 บาทเป็นกุศลมหาศาลนะคะ
นี่นะครับเรากำลังจะเดินรอบอุโบสถ3รอบแล้วนะครับ มาเดินเลยลูกเดิน3รอบลูก ป่า น่ะนำมารอบแรกกันก่อนเลย ป่าเดินเลยนะลูกนะ อ้าวไปทางซ้ายลูกทางซ้ายลูกเดินสีเขียวลูกจะได้ไม่ร้อน ตามสีเขียวนะ นี่พ่อจะถือเดินตาม โอเค
จ้าสาธุ
เดินสีเขียวลูกนะถ้าเดินตรงพื้น
โอ้หลายมือละ8 มือแล้ว
ปูนมันจะร้อนลูก ตรงกระเบื้องจะร้อน
ว่าอยู่ดอก ว่า
นี่นะครับอุโบสถนะครับสวยงามมากเลยนะครับเป็นสีทองครับสวย
ถวายที่ดินทางนี้ค่ะ โฉนดที่ดินเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นที่รองรับอุโบสถนะคะ
เป็นวัดที่สวยมากเลยนะครับวัดนี้
คนละ20 บาทคนละ
ผมมาเจอวัดนี้โดยบังเอิญนะครับพอดีขับรถผ่านนะครับ
20 ตารางวาคนละ50 ตารางวานะคะ
เลยเห็นว่ามีการฝังทอง
มาบูชาได้ลงตู้ไหนก็ได้ค่ะลงเลยค่ะ
ฝังลูกนิมิตนะครับ ผมก็เลย ตั้งใจว่าวันสิ้นปีเนี่ยจะมาฝังลูกนิมิตนะครับเดินนะลูก
เขียนซื้อ
นะเดินไปเรื่อยทั้งหมด3 รอบนะลูกนะ
ลงได้โฉนดนะคะ จะได้เป็นเจ้าของจับจองถวายวัดนะคะ
วันนี้สังเกตดูคนก็มาปิดทองฝังลูกนิมิตกันเยอะมากเลยนะครับ
20 ตารางวาก็ดีนะคะ มาทำบุญวันนี้โอ้
วันนี้เป็นวันสิ้นปีด้วยนะครับ
ย ได้ซื้อที่ถวายวัด
เรามาทำบุญ
20ตารางวา
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับ
ตารางวาละ1 บาทเองนะคะลูกเดินไปนั้นเลยลูกนะ
ลูกนิมิตนี่จะมีทั้งหมด 9ลูกนะครับผม
โน้นก็ได้นะคะ โฉนดที่ดินทางโน้นก็ได้นะคะ
หลังจากที่เราเดินครบ 3 รอบแล้วเนี่ย
เอาคนละ 20 ตารางวานะคะ
เราจะไปฝังลูกเราจะแปะทองลูกแรกก่อนซึ่งลูกแรกเนี่ยอยู่ในอุโบสถนะครับ
เขียนให้น้องด้วยนะคะ จะได้ถวายวัดนะคะ
เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่เดินครบ 3 รอบเลยนะครับ
จะได้เป็นเศรษฐีที่นางจะได้เป็นราชาที่ดินนะคะมีโฉนดที่ดินถวายนางโหนตุสุกิตาโหนตุมาตาปิตโร
ตอนนี้เราเดินครบ3รอบแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าอุโบสถกันเลยนะลูกนะ
ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้
ไปตามไปลูกเข้าพระอุโบสถเลยลูก ทางนี้ลูก
ขอบิดามารดาของข้าพเจ้ามีสุขภาพใจสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นร่มโพใหญ่เป็นร่มใส่ทองปกป้อง
ถ่ายรูปก่อน นี่นะครับเดี๋ยวเข้าอุโบสถกัน เข้าเลยลูก นี่ครับเดี๋ยวเข้าอุโบสถกันครับ ทางลูกทางขวาลูก
โอ้เดี๋ยว หนูบอกกับคนเดียว
เข้าเลยเข้าเลย โอ้โหพระประธานองค์ใหญ่และสวยงามมากเลยครับ
เดี๋ยวนั่งก่อนค่ะโอ้ย กำลังว่าอยู่สวย อ่ะยกผ้าไตรขึ้น
นี่นะครับเราเข้ามาในอุโบสถแล้วนะครับตอนนี้
แล้วก็สวดพระ เสร็จแล้วบอก
นั่งตรงนี้ก่อนลูก
แล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อนแป๊บนึง
อ่ะยกผ้าไตรขึ้นพระตามนะคะ
ไหว้พระก่อน
สาธุ
ไหว้พระก่อน3 ครั้งลูก
สาธุ สาบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรม
3 ครั้ง อีก1 ครั้งลูก
น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ด้วยจิตใจจำนง
เอาไปทอไปใส่ลูกเนี่ยตรงใต้ลูกนิมิตอ่ะเห็นไหมที่เขาใส่กันเนี่ยลูก เห็นไหมลูกใส่เลยลูก
เป็นหลัก
เนี่ยละใส่เลย เก่งมาก เดี๋ยวน้องพีอันจะปิดทองก่อนนะครับอันนี้เป็นลูกที่1นะครับลูกแรกหนึ่งจะอยู่ในพระอุโบสถนะครับ จับเอาลูกจับเอาแล้วก็ปิดทองลูกปิดเลยพ่อถือให้ ปิดทองกันเลยลูก
ตอนนี้นะคะหมาก108ของเรานะคะหมากประจำวันเกิดสะดอกเคราะห์ต่อชะตาชีวิตนะ
ปิดเลยครับ เอากระดาษที่ตรงนี้
108
เก่งมาก เดี๋ยวเราไปลูกที่2กันต่อลูก
นิโล อมรรัตนนิโลเพิ่มดวงชะตานะคะ
ในพระอุโบสถคนเยอะมากเลยนะครับและตอนนี้เราก็ได้ปิดทองฝังลูกนิมิตลูกแรกเสร็จแล้ว
ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ทำบุญตักบาตร
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลูกที่2กันต่อเลยนะครับตามมาเลยนะครับ
ประจำวันเกิด และที่สำคัญนะคะ
ป้าผิง
อุโบสถแห่งนี้จะสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีต้องเขาถ่ายรูปให้คนเสื้อดำถ่ายรูปให้พี่โชเฟอร์
นี่จะเป็นลูกนิมิตลูกที่2 นะครับที่น้องผิงอันกำลังจะแปะติดเลยลูกแปะเลย
พูดไทยกันเอาเลยพอ
ค่อยๆแปะนะลูกนะ
เอาได้แล้วล่ะผู้นั้นได้ฮอตข้อสูงป้อม
แปะเลยลูก
อ่ะ
ระวังหล่นนะแปะได้ไหม
สาธุ กับคณะพระป่านะคะ
นั่นละนั่นละ เก่งมากครับ ป่ะลูกที่2เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาได้เป็นลูกที่3กันต่อลูกเสร็จแล้วใช่ไหม
จิตนะคะ
ลูกนี้จะเป็นลูกที่ 2นะครับ
เอาผ้าผูกแขนในนั้นเอาออกนะคะเห็นไหมสวยๆนั่นน่ะ
ค่อยๆแปะลูก แปะเหมือนพี่เขาอะ นั่นละนั่นละลูก
อันนี้เป็นของที่ระลึกทางวัดเอาให้เอาออกนะคะเอากลับบ้านเด้อ
แปะเสร็จแล้วก็ เอา กระดาษไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะลูกนะ
เดี๋ยวจะลงไปหย่อนพร้อมกับผ้าไตร
แปะเลยครับ
ให้เอาออกพร้อมกับผ้าผูกแขนนะคะ
แปะเลย อันนี้เป็นลูกที่2นะไอ้ลูกที่ 3นะครับผม
ปฏิทินนะคะ ทางวัดทำขึ้นให้นะคะเอากลับบ้าน
ระวังตกนะเก่งมาก โอเค เอากระยาไปทิ้งลูกทิ้งถังขยะลูก
เป็นของที่ระลึกที่
พี่งานตีคองด้วย3 ครั้งลูก
กลุ่มผู้สูงอายุทางวัดสามขาสันติสุขทำขึ้นนะคะ
3 ครั้งครับ3 ครั้งตีเลย อ้าวครั้งที่ 1
พร้อมแล้วก็พระไตรขึ้นอธิษฐานจิตนะคะอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร
1 2 3 โอเค ครบป่ะ เรา หนักเหรอ
ว่าตามนะคะ
ไปลูกนั้นต่
สาธุ
อไปเราจะไป
สาธุ
1 2
สาธุ
1 2 3ลูกที่4นะครับต่อไป
ผ้าไตรจีวร
มาลูกมา
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
พี่งาน
ปัจจัย
ใช่ลูกเราใช้ถุงผ้านี่แปะแปะก่อนแปะแปะ
บูชาพระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์
แปะแปะ ใช่แปะแปะแล้วเราก็
ธูปเทียนจำนง
แปะทองตรงที่เราแปะลูกมันจะได้หยุดทองจะได้ติดไงจะได้ไม่ปลิวลูก
มุ่งตรงต่อห้อง ขอให้พบดวงแก้ว
ลูกเก่งมากอะไรลูก
ขอให้แก้วความมา
ระวังนะลมมันแรงลูกเดี๋ยวลมพัด
ขอให้พบศาสนาพระศรีอาน
<laughs> พี่งานแกะได้ไหมพี่งาน
ในอนาคตการ
แกะได้ไหมลูก
เมื่อหน้านี้เทินสาธุ
นั่นละนั่นละค่อยๆปิดลูก ระวังตกระวังตกสิ
สาธุ
ค่อยๆแปะค่อยๆแปะ
สาธุ เชิญเลยค่ะลุกขึ้นไปตี
โอเค
สามครั้งเข้าไป
ตีฆ้องอีกไหมอยากตีฆ้องอีกไหม
เวียนผ้าไตรสามรอบก่อนแล้วเวียนผ้าไตร
ตีฆ้อง 3 ครั้ง โอเคทิ้งถังขยะลูก
มีปัจจัยไว้ถวายอธิษฐานจิตและเสียบโพเงินโพทองด้านหน้านะคะบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่นะคะมาทำบุญวันนี้วันปี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตีฆ้อง3 ครั้ง 3 ครั้งพอลูก
ทำบุญ
อันนี้เบาใช่ไหม
ดาว
1 2 3ไป มาลูกต่อไปลูก
เหรียญเอาลงได้ค่ะเอาลงในนั้นมันมีช่องลงอยู่
ลูกต่อไปสนุกไหม มาเดี๋ยวพ่อให้แป๊บนึง
หรือเราเวียนมาตามแต่ละลูกเขาจะมีช่องให้ลงอยู่เราหยอดแต่ละลูกละลูกก็ได้
อุ้ยอันนี้ไปก่อนจะหล่นแล้วระวังหล่นระวังท้องหล่น
หรือจะใส่ในไหก็ได้มีไหอยู่ตรงนั้น
ไป
เอาใส่ในไหก็ได้ เขาจะฝังลงพร้อมกับลูกนิมิตไหนี้อยู่ด้านข้างนะคะ
แปะเลยลูก แปะทางไหน
มาดของมามันเลยเห็นบุญพร้อมเลย
ค่อยๆแปะลูกตามพี่เขาแปะเลยลูก
ค่ะถ้าป่านำของมา ได้ทำบุญนะคะ
อันนี้ลูกที่ 5แล้วนะครับ
ตีทั้งวันเลยโอ้ยสาธุบุญทั้งคุณทั้งของทั้งของทั้งนะคะ
แปะแล้วที่ถังขยะลูก ให้เรียบร้อยมีถังขยะอยู่
เสียงคงกระดังกังวานนะคะ
นี่ไงนี่ไง นี่เสียงขยะอยู่นี่
ผู้ใดทางของทางของทางละทั้งนะคะ
ป่ะ ต่อไปเป็นลูกที่6 ลูกที่6 ลูก
พอดี ขับป่าเขามา
เหนื่อยไหมลูก
ก็เลยได้ไปตั้งด้านหน้าอุโบสถนะคะ
7เหรอ7หรือ 6 นับดูสิ
เสียงดังกังวานนะคะ
ฮะ
เพราะว่า พ่อบอกว่า5แล้วก็6 7
ป่ะ
เอาไว้เครื่องนี้ก็ได้ค่ะ เอาไว้ก็ได้
ลูกเอาไป1 อัน
ก็ได้
เพียง
เอาฝากไว้ก็ได้เดี๋ยว
1 อัน
อันไหน
เอานั่นแหละล่างสุดนั่นแหละแปะเลย
แต่อย่าลืมมาเอา
เอามาอันหนึ่งลูกมาเก็บไว้พ่อถือให้ไปเลยลูก
โอ้ยไม่เยอะอยู่มัน
ติดเลยลูก
ฝากไว้เลยค่ะ
ค่อยๆติดนะระวังตกลูก
บูชาพระไตรแล้วปิดทองลูกนิมิตแล้ว
แกะได้ไหม
มาเป็นเจ้าภาพโฉนดที่ดินนะคะ
นั่นแหละค่อยๆแกะลูกค่อยๆแกะใจเย็นๆ
ตารางวาละบาทเดียว 20 ตารางวาละบาทเดียว20
โอเค แกะได้แล้วแปะเลย
ตารางวา20 บาทนะคะ
เก่งมากลูก
100 ตารางวา100 บาท
ทิ้งถังขยะเหมือนเดิมครับลูก
คุณแม่คะ มาเป็นเจ้าภาพบูชาโฉนดที่ดินนะคะ
ถังขยะให้เรียบร้อย ไปลูกต่อไป ลุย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 
หน่อยนะคะแต่ละอันก็ได้บุญเยอะนะคะได้บุญมหาศาลนะคะทำบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่
ฮะ มาลูกเอาไปหนึ่งใบลูก
ทรัพย์สินถึงมั่งมีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย
1 ใบครับ ไป
แต่บุญไม่กลัวหายเป็นหรือตายมีอยู่จริงไม่กลัวใครมาแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองนะคะ
ค่อยๆติดนะลูกนะระวังตกด้วยลูกนะ
ถ้าสร้างบุญอยู่ที่ใจนะคะเราไปไหนนะคะบุญก็ติดตามเราไปนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ
โอเค ถังขยะลูก ใส่ถังขยะเหมือนเดิมครับ
ทำบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเรา
ไม่มีเอาไปพ่อมาไม่มีถังขยะอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
บุญอะไร ก็ไว้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะคะ
ถังขยะไปพ่อมามาเดินไปเลยลูก ใบอีกจะหมดแล้วอีก2ลูกลูก
ข้างใต้
ไม่เอาไม่ทิ้งข้างล่างสกปรกลูกไม่เอาลูก ไหน
ก๋วยเตี๋ยวด้านล่างนะคะก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยมีช้างจริงๆด้วย ช้างตัวใหญ่มากเลยลูกฮะ
มีข้าวเหนียวนะคะมีข้าวเหนียวหมูหยองนะคะด้านล่างแล้วก็มี
ช้างชื่อนำโชคเหรอ เหรอลูกเหรอ
ข้าวจี่นะมีข้าวจี่
อ่ะเพียง
มีน้ำนะคะมีน้ำดื่มต่างๆอยู่ด้านล่างนะคะ
อันหนึ่งลูกใบหนึ่ง
อยู่ที่
โอเค
โรงครัวกลางก็มีอาหารรับประทานนะคะเอาไปกินในเพื่อน
ติดเลยครับลูกจะเสร็จแล้ว
อยู่โรงครัว
อันนี้ก็ลูกที่8แล้วนะครับ โอเคมาถังขยะลูกทิ้งถังขยะ
ด้วยไง
สวยงามใช่ไหมมาต่อไป อันทางนู้น เอาไม้พ่ออันหนึ่ง ปะ ลูกสุดท้ายแล้วลูกที่9
ที่เก้าแล้วก็ลูกที่10
มีแค่9ลูกจบแล้ว
จ้ะ ทางโน้นนะคะวัตถุมงคลนะคะ
เกินมาหนึ่งอันเดี๋ยวพ่อติดเองอันนี้
พระพุทธชินราชนะคะองค์ละ
ติดเลยลูก
999 บาท
เพียง
รูปนะคะเหรียญหลวงพ่อพระครูของเรารุ่นแรกนะคะ
หาทางเข้าได้ไหมลูก
ทำขึ้นนะคะ199 บาทนี่ทางโน้นนะคะนก
ติดเลยต้องติดเลย
นกแก้วเรียกเอาเพิ่นหน่อยนกแก้วเนี่ยคุณยายอยากได้เนี่ยคุณยายอยากได้
ติดเลยลูก
คุณยายอยากได้อยากบูชาพระพุทธชินราชนะคะ
ค่อยๆแกะนะลูกนะ
มันอย่างยุยยุยมันเห็นสิบูชาที่ดินบ่
แกะเบาๆลูก
สิซื้อที่ดิน
ค่อยๆติดค่อยๆติด มาตีค้องเลยลูกรอบสุดท้ายแล้วตีค้องตีค้อง ทิ้งถังขยะไปลูก
โอ้ ยเมื่อคืนนี่หลวงพ่อ
ถังขยะอยู่นี่นี่ถังขยะ
เพิ่นมาเทศแล้วเพิ่นได้ซอง ได้ซองปัจจัยไป 5,000 บาท
ทิ้งถังขยะแล้วก็ตีค้องอีก3 ครั้งลูกก็เสร็จแล้ว
ที่ไปคืนรถซองละเสียพี่น้องเอ้
เอาอันเล็ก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 
ยผู้เพิ่นได้เพิ่นก็จะแม่นดี
ตีเลย
เพิ่นสีเพิ่นซองละเพิ่นเห็นเงิน 5,000เพิ่นสั่นแลนมาหาโคศก
1 2 3 โอเค
รับมีดตัดไหมแล้วก็เดินไปดูลูกนิมิตของตัวเอง
รองเท้าลูก รองเท้าอยู่นู่น ใส่รองเท้ากันลูกป่ะ
ว่ามันอยู่ด้านไหนทิศไหนนะคะเพิ่นสิเขียนชื่อให้ไว้นะคะ
ทางนี้ครับ
ติดไว้อยู่ตรงลูกนิมิตจำไว้ว่า
มาใส่รองเท้ากันลูก
ลูกนิมิตเจ้าของอยู่ทิศใดนะคะ อ่ะ ใส่ปัจจัยมาบูชาคุณพระพุทธ
เพียง
บูชาคุณพระธรรม
ตอนนี้เราสองคนก็ปิดทองฝังลูกนิมิตครบ9ลูกเลยนะครับ
น้อมนำถวาย ด้วยจิต
แล้วก็อีก19ลูกลูก
ขอ
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อเลยเนาะเพราะเราอิ่มบุญและ เรามาทำบุญตอนวันสิ้นปีกันแล้ว เดี๋ยวผมจะพาผิงอันเนี่ยไปเที่ยวต่อนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าเราไปเที่ยวไหนกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง YinFinFood ด้วยนะครับ ไปไหนนะ ผิงอันจะไปไดโนเสาร์โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูพาผิงอันไปดูไดโนเสาร์นะครับแล้วเดี๋ยว ไปสวนสัตว์ต่อได้โลกได้โลก มาเดี๋ยวตัดภาพไปที่ คลิปต่อไปเลยคลิปต่อไปผมพาไปเที่ยวไดโนเสาร์เนาะเอาเป็นอีก EP หนึ่งเลยนะ โอเคครับเจอกันนะครับ
ไปกันละ